ทุกสิ่งได้ดั่งใจเนื้อที่ชัยพฤกษ,ษ์เกษตรจันทบ,บุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านผมอยากจะนําเรียนนะครับว่าในส่วนของวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้นกลุ่มชัยพฤกษ,ษ์ที่เป็นหลักในการประสานความร่วมมือกับบริษัทต,ต่างๆก็คือ,อชัยพฤกษ,ษ์ขลุงหรือปัจจุบันชื่อชัยพฤกษ์อกโกรเทคขลุงชัยพฤกษเกษตรเขาระยาครับและก็ชัยพฤกเกษตรดริ์ทู ซึ่งก็ได้ประสานความร่วมมือตรงนี้ไปยังบริษัทตา่างๆโดยเฉพาะวันนี้วันเสาร์ครับบริษัท JAMTech จำกัดบริษัทต่อมาก็คือบริษัท Bluefox Interchem และบริษัทในเครือก็คือบริษัท Black Panther AgriTech รวมถึงในส่วนของปุ๋ยตราราชสี ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ในผลิธภัณฑ์ต่างๆจากบริษัทเหล่านี้ก่อนเพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่คุ้นหูเลยนะครับคือในส่วนของบริษัท J a M Tech นั้นเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ J a M Tech นั้นจะมีสารในกลุ่มพลังงานโพลิเมียลฟอ1ฟอร์โฟน1 1ไมเลสพัตบ ในส่วนของกลุ่ม,มแมลงก็จะมีในเรื่องของแจนไนเป็นอีบาเมตินเบนโทเอตมีเตรอสเป็นไทยมีท็อกแซมมีลุจิ35เป็นอิมิดาโครปิก35เปเชนิดผงแล้วก็มีไดอาซินอนนะครับซึ่งเป็นส่วนที่เป็นกลุ่มของสารกำจัดมแมลงและก็มีจำหน่ายที่ชัยพึษ์ในทุกสาขาทั้ง9สาขาในส่วนของบริษัทที่อยากจะแนะนำก็คือ Blue Fox Blue Fox นั้น เป็นบริษัทที่พัฒนาในกลุ่มของเทคโนโลยีชีวภาพหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นส่วนที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยเทคโนโลยีก็คือเอาจุลินทรีย์มาผลิตเพื่อให้เป็นสารในกลุ่มที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตยกตัวอย่างเช่นตัวทีโนทีโนก็คือสารในกลุ่มของไบโอสติมูเลน นะครับบวกกับสารเสริมประสิทธิภาพใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตเติตมพลังงานแล้วก็เป็นสารที่ครบถ้วนทุกอย่างครับนั่นก็คือกลุ่มที่จะไปกระตุ้นให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างดีในสภาวะปกติตัวต่อมา ที่เราอาจจะใช้กันแล้วก็ต้องใช้กันอยู่ตลอดก็คือเมื่อเกิดสภาวะดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงแสงแดดน้อยนะครับพืชกระทบความเครียดจากกระแสลมจากความหนาวเย็นพิษพันธุ์ตัวนี้ก็คือมูจิแกถ้าถามว่ามูจิแกคืออะไรก็คือในกลุ่มของน้ำตาลทางด่วนนะครับเป็นพลังงานในรูปของคาร์โบไฮเดรตนอกจากนี้ยังมีในส่วนของตัวพิษพันธ์ที่เป็นพิษพันธ์ผสม ถาว่าในผิดพันผสมเหล่านั้นก็จะมีทั้งแคลเซียมแล้วก็มีในส่วนของไคโตซานมีในส่วนของอนจินิกแอซิกหรือเป็นสารอาหารนี่คือตัวผิดพันที่เราอาจจะจำกันแค่สั้นๆก่อนครับว่ามูจีแกก็คือน้ำตาลทางดวนผิดพันตัวต่อมาครับที่อยากจะเรนแนะนำเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันก็คือในส่วนของลีก้า ลิก้านั้นก็จะเป็นซิลิก้านะครับเป็นฟูนวิกเป็นซิติกแอซิกกรณีเหล่านี้ใช้ฟื้นสภาพต้นนะครับในเรื่องของการบำรุงสะสมดอกแล้วก็เพิ่มผลผลิตส่วนตัวที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญนั่นก็คือการกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวเกิดการพัฒนาของเซลล์อย่างรวดเร็วก็คือีแอคเตอร เลเตอร์คืออะไรพูดกันง่ายๆอย่างเราเราก็จะพูดว่าเป็นสารที่ใช้ในการกระตุ้นขบวนการเมทริซึมหรือขบวนการสังเคราะห์แสงถ้าจะพูดกันในภาษาแบบง่ายๆก็คือตัวกระตุ้นเซลล์หรือแบ่งเซลล์พิธภัณฑ์ในตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยาก,กเกรียนแนะนำก็คือเป็นกระบวนการที่ เหมือนกับเป็นพลังงานของเซลล์ทำให้เซลล์นั้นแตกตัวขยายเซลล์ได้อย่างรวดเร็วเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากอะไรเกิดจากการผลิตจากจุลินซีย์ไปย่อยสลายสารบางชนิดที่เราเรียกว่าเป็นเอนไซม์หรือเป็นพลังงานกับพืชในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่อมาที่อยากจะเรียนแนะนำเอากันแค่ตัวหลักสำคัญนะครับก็คือไตรโคฟู พนักงเกษตรที่เจอปัญหาในด้านของน้ําท่วมมีปัญหาด้านทางระบบลากไตรโคฟูนั้นก็คือสารทีเ่เพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะทําให้จุลินทรีย์ในดินเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดในดินนั้นมีเชื้อราที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นไตรโคเดอร์มาแต่พนังนเกษตรต้องเข้าใจนะครับว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราจะเอามาทําในรูปเม็ด ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยว่าเขาจะมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่ทำได้ก็คือเอาสารที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นฟูลวิกพวกอะมิโนพวกไบโอสติมูลเนแล้วก็นำมารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ไตโคฟูแล้วก็ใส่ลงไปในดินเพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์หรือเป็นอาหารของเชื้อราที่มีประโยชน์ตัวนี้ก็คือไตรโคฟูเราจะเอาไปใช้ ซ่อมแซมใช้บำรุงใช้กระตุน้นสภาวะทุเรียนจากต้นเล็กเราก็ใช้ได้ต้นที่เจ็บป่วยก็ใช้ได้ต้นที่เกิดสภาวะน้ำท่วมก็ใช้ได้นะครับนี่เป็นตัวหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับทางดินเช่นเดียวกันก็คือตัวคิมแบ็กเป็นมูลค้างคาวจากเกาหลี ช่วยในการสะสมเตรียมการเปิดตาดอกเพิ่มอินทรีย์วัตถุแล้วก็ฟื้นฟ,ฟูโครงสร้างของดินนี่จะเป็น2อผลิตภัณฑ์นะครับที่ให้ทางระบบล่ากก็คือไตรโคฟูลและก็คิมแบกส่วนด้านของบริษัทต่างๆปุย๋ยราชสีหรือพิตภัณฑ์ในกลุ่มของพลังงานในตระก,กูลแบกท่านก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ใช้พึกโกรเทคคลุงใช้พึกเขาระยา หรือร้านเคมีกเกษตรใกล้บ้านท่านเราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากบริษัท A A M Tech กันสักครู่หนึ่งก่อนครับกว่า20ปีที่บริษัท J A M Tech จำกัดอยู่คู่กับพี่น้องชาวสวนตลอดมาด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพและสุดคู่2พลัง ส่งเสริมการออกดอกสุดกู้สองพลังเร่งการออกดอกคือโพลิมินชลากสีสม้มรวมกับฟอโฟนึ่งสีเร่งการผส,สมอาหารส่งเสริมการออกดอกเวียนตาใบให้เป็นตาดอกและทำให้ออกดอกเพิ่มขึ้นใช้โพลิมินร่วมกับฟอโฟนึ่งสีนอัตรายอย่างละ3 0มสถึงสี่ีซีต่อน้ำยี่สลิตรฉีดพ่นทางใบทุกๆ7กเถึงสิวันต่อครั้งไม้ผลจะออกดอกไวต้นไม่โศกและหากไม้ผลของท่านแตกใบอ่อน ใช้ไม l เลสพลัสรวมกับโพลิมินที่อัตราย่างละ 20-30cc ต่อน้ำ20ลิตรจะหยุดการหลุดร่วงเร่งผลอ่อนต่อไวรูปทรงดีมีคุณภาพท่านสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัท JAM Tech ได้ที่ชัยพฤกเษเกษตรทุกสาขาใกล้บ้านท่านครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับถ้าเป็นในส่วนของบริษัท JAM Tech ก็จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษในทุกสาขา แต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Blue Fox i n t e r c h e m หรือจะเป็นบริษัท Back Panther ในเรื่องของสารที่จะมาช่วยในการพนาทางใบในกลุ่มของแบ็คหรือจะเป็นปุ๋ยราชสีก็จะซื้อได้ที่ใช้พืกเกษตรขุใช้พืกเกษตรเขาระยาแล้วก็ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านที่เป็นผู้แทนจำหน่าย แล้วมาประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและในเรื่องของการแพร่ระบาดของศัตรูพืชก็ต้องนําเด่นนะครับว่าการพยากรณ์หรือการคาดหมายเนี่ยก็คือการอมองสถานการณ์ล่วงหน้ายิ่งท่าสั้นก็จะมั่นแม่นกว่าหรือมั่นถูกต้องกว่าเพราะฉะนั้นในส่วนของขณะนี้นี่นะครับประเด็นก็คือ ความสับสนของพินักรรอา้าวทำไมยังมีรายงานฝนตกคือในเรื่องของฝนตกนั้นเราต้องเข้าใจครับว่าขณะนี้เนี่ยมันมีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นอีกละลอกหนึ่งที่เริ่มแผ่ลงมา,เ,าเส้นพันสิบสก็ลงมาถึงภาคเหนือตอนบนแล้วเพราะฉะนั้นความกดตรงนั้นก็เลยดันให้ล่องฝนเนี่ยลงมาอยู่ทางภาคกลางและก็ภาคตะวันออกปรากฏว่าสิ่งที่กําลังเปลี่ยนแปลงคือ ความกดอากาศสูงตัวน,นี้เริ่มมีกําลังแรงขึ้นก็จะดันให้ล่องฝนนั้นต่ําลงไปตามจากตะวันออกไปลงภาคใต้เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าโอกาสที่ผมเคยนําเรียนแล้วนะครับว่าตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้นฝนเนี่ยจะเริ่มน้อยลงโอกาสของการที่พินักกรร์ผู้ที่ทําสารผู้ที่ต้องการส่งเสริมการออกดอกก็จะย่อมมีโอกาสมากขึ้นนี่คือสภาพอากาศ ถามว่าฝนหมดเลยหรือไม่ไม่ใช่ครับยังไม่หมดนะครับมันก็จะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอยู่ตรงนี้ตามแรงกดอากาศหรือมวลอากาศเย็นที่เราเรียกว่าเส้นความกดอากาศสูงแต่ถ้าเราจะเข้าไปสู่กระบวนการจัดการต่างๆเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้ง่ายขึ้นทีนี้เราต้องมาดูประเด็นคำถามในวันนี้แล้วครับนั่นก็คือกรณีของทุเรียน ที่มีการพัฒนาตาดอกการพัฒนาตาดอกของทุเรียนนั้นโดยเฉพาะเป็นกลุ่มผู้ทำสารในภาคตะวันออกผมก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เราก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากพี่น้องชาวสวนในเขตพื้นที่ชังชุมพรก็มีดอกเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นกลุ่มที่มีการพัฒนาคือในรุ่นธรรมชาติรุ่นรุูก,การไม่ออกแล้วเป็นกลุ่มรุ่นหลังรุ่นล่ารุ่นทำสารเหมือนกันประเด็นก็คือว่า ปริมาณดอกณเวลานี้กับสภาพอากาศขณะนี้เนี่ยเราควรจะเข้าไปสู่กระบวนการกระตุ้นหรือชักนำให้ออกดอกเลยหรือไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องนำเอาองค์ประกอบมาพิจารณา3ส่วนนะครับส่วนแรกสิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนคือสภาพอากาศที่ผ่านมาเราไม่ควรถามว่าเราไม่ควรเพราะอะไรฝนตกฟ้าปิดความชื้นสูง นั่นเป็นประเด็นที่ถ้าเราพ่นปัจจัยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จแต่ขณะนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงคือปริมาณฝนน้อยลงแสงแดดเริ่มยาวนานขึ้นความชื้นก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะความชื้นสัมพัสในอากาศเนี่ยยังอยู่ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมไปตรวจก็คือ90%ตอนนี้อาจจะลงมาเหลือสัก 70, 70กว่าละหรือ80ก็มีโอกาสสำหรับทุเรียนที่จะออกดอกได้ เรามาดูประเด็นต่อมาครับเมื่อผลทิ้งช่วงความชื้นลดลงในส่วนของปริมาณดอกครับที่เราจะต้องนำมาประกอบการพิจารณาบางท่านเห็นกลุ่มตาดอกอยู่ตามปลายกิ่งคำว่าปลายกิ่งคือกิ่งส่วนที่3อยู่ที่ใกล้ใบลักษณะตรงนั้นเนี่ยเ,เป็นเรื่องที่เราเราเรียกว่าเป็นส่วนที่อยู่ปลายกิ่งก็แล้วกัน ถามว่าควรที่จะเข้ากระบวนการชักนําให้ออกดอกเลยหรือไม่หรือกระตุ้นตาดอกเลยไหมถ้ามองจากในส่วนของภาพรวมๆผมก็ต้องเรียนว่ายัางครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตําแหน่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของท่านที่เ,เป็นต้นใหญ่มีโอกาสจะชักนําได้เพราะว่าต้นใหญ่อายุมากเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงช้า ในส่วนของกรณีต้นรุ่นสาวสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือปลายกิ่งนั้นมันไว้ผลผลิตไม่ได้นะครับมันก็จะกลายเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของความเสียหายเมื่อเอาไว้ดอกแล้วมันก็จะถูกลมพายุความเสียหายจะรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องรออีกหนึ่งรุ่นคือถัดจากปลายกิ่งลงมาที่กลางกิ่งดังนั้นสิ่งที่จะเป็นคำตอบได้คือถ้าเราจะ ชะรอหรือรออีกสักนิดหนึ่งรอให้ดอกนั้นเขาพัฒนาเป็นกลุ่มตาลงมาที่กลางกิ่งหรือในตำแหน่งกิ่งที่ท่านสามารถไว้ผลผลิตได้อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตรประการที่หนึ่งในส่วนของหลักสำคัญประการที่สองคือกลุ่มตากลุ่มตาที่เขาพัฒนาจากตากลุ่มตาใหม่สีน้ำตาลเนี่ยมันจะต้องค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาจากนั้นก็จะกลายเป็นกลุ่มรุ่นใหม่ ลุ่มในต่อมากลุ่มเก่าก็จะกลายเป็นไข่ปลาเป็นเม็ดกลมสีเหลืองสิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนก็คือว่าเราจะต้องรอให้กลุ่มไข่เหล่านั้นนี่นะครับพัฒนาต่อมาจนเป็นไข่ปลาเป็นเม็ดสีเหลืองตรงนี้มาถึงตำแหน่งที่เราจะไว้ผลผลิตเป็นคำตอบว่าเราสามารถที่จะนำหรือใช้กระบวนการกระตุ้นหรือชักนำให้ออกดอกได้เลย ประเด็นนั้นจะมีคําถามต่อไปว่าอา้าวแล้วถ้าในระหว่างตรงนี้เนี่ยเราจะทําอะไรเราก็ต้องใช้ปัจจัยในการสะสมหมายความว่าคําว่าสะสมเนี่ยเราทํามาพอแล้วแต่เราก็จะต้องเพิ่มการเพิ่มพลังงานสะสมก็คือจากใบลงมาสู่ตําแหน่งท้องกิ่งบทบาทตรงนี้ก็คือกระบวนการย้ายพลังงานซึ่งเป็นหน้าที่ของแคลเซียมบอลลอน แคสซิโอบอลนั้นจะเป็นส่วนสำคัญในการย้ายพลังงานลงมาแล้วก็จะมาเพิ่มตาดอกตามท้องกิ่งหรือตามตำแหน่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นในปัจจัยก็จะเป็นเรื่องของปุ๋ยนะครับที่จะเป็นสูตรตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงตัวท้ายสูงถามว่าเอา้าทำไมไม่เหมือนกับที่นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญเข้ามาบรรยายละ่ะคือกรณีนี้คือปุ๋ยทางใบนะครับ สิ่งหนึ่งเราต้องเข้าใจว่านี่คือกลุ่มผู้ทําสารการใช้ปุ๋ยในตัวเจ่นต่ําก็เพื่อลดฮอร์โมนเ a เหรือจิบเบอร์เลกแอซิกการใช้ปุ๋ยตัวกลางสูงขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ยอดนั้นไม่แตกใบอ่อนคือให้เซลล์ส่วนยอดแก่แล้วก็สะสมไม่ให้เกิดการเคลื่อนตัวของยอดส่วนตัวท้ายก็จะเป็นเรื่องของการออกดอกนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่สําคัญจะเป็นพวกแคลเซียมบอลลอน มีในส่วนของกลุ่มพลังงานเป็นจะกลุ่มไบโอสติมูลเลนจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบูฟ๊อกมูจิแกหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆถ้าเป็นของ JM Tech ก็จะเป็นโพลิมิวฉลากสีส้มนะครับอันนี้เป็นกลุ่มพลังงานเราก็จะให้เข้าไปทางใบเพื่อให้เขาเพิ่มพลังงานแล้วลงมาเคลื่อตัวลงมาเพื่อเพิ่มปริมาณตาดอกให้มากขึ้นจนถึงจุด ที่เราสามารถกําหนดได้คือ 1. นึ่ตำแหน่งที่เราต้องการไว้ผลผลิตมีดอกแล้ว 2. องตำแหน่งตรงนั้นมีปริมาณดอกที่หนานแน่นเป็นกลุ่มไข่ปลาขาวแล้วถ้าเป็นกรณีที่สคือฝนทิ้งช่วงแล้วเราเข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกได้เลยตรงนี้คือข้อมูลเพื่อนำไปสู่การประกอบการตัดสินใจสาที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็คือในกลุ่มของไส ตไคนินปกติแล้วไซ่ตคไนินจะสร้างที่หมวกรากโดยการทำหน้าที่จากแคลเซียมและก็ไนโตรเจนหลังจากนั้นเขาก็จะส่งเคลื่อนขึ้นไปสู่ตำแหน่งของการออกดอกคือขึ้นดูด้านบนวันนี้เรามีพลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือผลิตภัณฑ์จากบริษัท b ู u f r o อ k i n t e r c e m ที่ชื่อว่าซีตินซีตินคืออะไรซีตินนั้นก็คือสารสกัดจากสาลายสีแดง นอกจากนี้ในตัว4ตีตินนั้นยังมีกลุ่มฮอร์โมนไซโตไคนินชนิดซีเอตินฮอร์โมนตัวนี้เป็นกระบวนการที่ผลิตขึ้นมาจากในส่วนของจุลินรียคือต้องเข้าใจครับจุลินทรีไปสกัดสารซีไซโตไคนินมาทางบริษัทบูฟอกก็เอาตัวไซโตไคนินที่ชื่อชนิดของซีเอตินเนี่ยมารวมกับสาหราย แล้วก็นำมาใช้ในการกระตุน้นหรือในการชักนำให้ทุเรียนเกิดการออกดอกเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะนำเอาในส่วนของตัวซีตินนี้ในอัตรา 200cc ต่อน้ำ200ลิตรผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ากรณีของการที่พืชเขาผลิตฮอร์โมนไซโตเคนินเนี่ยถ้าพืชเขาผลิตเองเขาจะสามารถที่จะผลิตได้ในปริมาณที่มีความเข้มข้น แล้วก็มีผลต่อการเจริญเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราทําการผลิตสารตัวนี้คือสารซีตินเนี่ยพินักกรใช้ในอัตราเข้มข้นก็จะยิ่งให้เกิดผลดีขึ้นดังนั้นเราก็จะนําเอาตัวซีตินไปบวกกับกลุ่มที่เราจะมีการใช้ ในการส่งเสริมการออกดอกไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมในเตรตนะครับจะเป็นในกลุ่มของอตัวสารสกัดจากสาหร,ร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน,โนหรือจะเป็นอะโทนิกกลุ่มปัจจัยเหล่านี้มาร่วมใช้ผสมผสานกันก็จะทำให้ผลการออกดอกกระตุ้นแล้วดีขึ้นทีนี้ประเด็นเนี่ย ก็ต้องย้ำกันอีกหนึ่งครับว่าในกระบวนการกระตุ้นหรือการชักนำเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องนำมาผสมผสานคือเราไม่ใช่ว่าเราอยากจะพ่นเราก็พ่นเลยเราจะต้องทำให้ทุเรียนมันเขาพร้อมเมื่อดอกมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการมีปริมาณพอแล้วดอกไข่อาจจะเป็นน้ำตาลอ่อนอาจจะเป็นเหลืองเราจะต้องทำให้เกิดความเครียดก่อนก็คือหยุดภาวะการให้น้ำหรือลดปริมาณการให้น้ำลงจนกระทั่งเมื่อใบ ของทุเรียน10บโมง11บโมงเกิดสภาวะสลดเล็กน้อยเราก็จะทำการให้น้ำในวันลุ่งขึ้นให้น้ำในวันลุ่งขึ้นหลังจากนั้นเราจึงจะใช้ปัจจัยไปกระตุน้นหรือชักนำไปกระตุ้นที่กลุ่มตาดอกคือภายในทรงพุ่มใต้ใบและก็ท้องกิ่งถ้าท่านปฏิบัติได้อย่างนี้จะทำให้ผลนั้นดีมากผมเรียนย้ำครับว่าปัจจัยหลายๆชนิดที่มีประสิทธิภาพเนี่ยถ้าเราจะนำไปใช้ ในสภาวะของการใช้น้ำต้องมีองค์ประกอบจากพืชเนี่ยได้รับความรู้สึกอันที่หนึ่งเครียดอันที่สองต้องมีน้ำภายในต้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องบริหารจัดการให้น้ำก่อนก่อนที่เราจะพ่นเราให้น้ำวันนี้เราพ่นพรุกนี้อย่างนี้เราทำได้เพราะฉะนั้นถ้าวางเป็นขั้นตอนครับคือเมื่อใบสลดวันนี้สิบโบงพรุกนี้ให้น้ำมาลืนพ่นจะทำให้ผลของการจัดการดีกว่า ได้ผลดีกว่าแต่ถ้าในกรณีที่ท่านไปพบว่าออทุเรียนมันสลดละโอ้เราคิดว่าเราจะพ้นเลยเราก็ดําเนินการจัดการพ้นไปในสภาวะที่พืชขาดแคลนน้าน้ําในต้นไม่มีความสมดุลย่อมทําให้ประสิทธิภาพของปัจจัยที่เราใช้นั้นลดลงหรืออาจจะไม่ได้ผลเลยเป็นสิ่งที่ผมต้องย้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนินการเช่นนี้ประมาณ2-3ครั้งในการกระตุ้นหรือการชักนำ ย้ําว่าองค์ประกอบสําคัญไม่ใช่แค่เฉพาะปัจจัยที่เราใช้อย่างเดียวนะครับมันจะต้องมาจากในส่วนของสิ่งแวดล้อมคือฝนทิ้งช่วงความชื้นสัมพัสในอากาศตา่ำนะอันที่2ก็คือปริมาณของกลุ่มตาเนี่ยลงมาถึงตําแหน่งกิ่งที่แข็งแรงเราจะไว้ผลผลิตตรงนี้ได้ประการที่3เราก็จะต้องมาดูว่าในลักษณะของสภาพอากาศเอื้ออํานวยและประการที่4เราก็เลือกปัจจัยการผลิตซึ่งในวันนี้ ก็เราก็แนะนำในส่วนของตัวสีตินเป็นฮอร์โมนไซโตเคนินที่ใช้ร่วมกับสาหลายสกัดสีแดงเป็นผลที่จะทำให้ในส่วนของอการเจริญเติบโตของเขานั้นสามารถที่จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นไปดังที่พี่น้องสกอรต้องการเหลือดูเวลาใกล้จะหมดนะครับก็คงมาย้อนข้อมูลกันนิดนึงครับ กับกลุ่มพลังงานที่จะช่วยในการส่งเสริมการออกดอกของบริษัท jamtech ก็จะเป็นโพลิมิลฉลากสีส้มในส่วนของบริษัทที่เป็นตัวให้การสนับสนุนก็รวมกันเลยนะครับจะเป็น blue f o จะเป็นราชสีหรือจะเป็น black panther ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำในช่วงท้ายรายการวันนี้ก็คือมี c ีตินมีทีโนมีมูจิแกมีในส่วนของ maxing บุ๋ยราชสีแล้วก็ ราชสีแคลโบก็คือแคลเซียมบลอนนี่คือกลุ่มพิทภัณฑ์ที่เราจะนำมาใช้ในช่วงของการส่งเสริมการออกดอกตัวหลักๆก,ก็คือตัวซีตินที่จะเป็นตัวกระตุ้นตาดอกให้เกิดการพัฒนาได้ดังอย่างความสม่ำเสมอแล้วก็มีความรวดเร็วเพราะว่าอะไรเพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้องให้ดอก ออกมาเป็นรุ่นออกในปริมาณที่มากเพื่อที่จะให้กระบวนการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตตัดแต่งดอกดอก,การาวางรุ่นของดอกเพื่อส่งไปยังรุ่นของผลก็เหมือนกับที่พี่น้องชาวสวนคูดกันตลอดเขาว่าถ้าดอกมันเอาเป็นชุดใหญ่อัดสักรุ่นหนึ่งสองรุ่นเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ง่ายดังนั้นการจะใช้ปัจจัยให้มีประสิทธิภาพเราจะต้องมีการจัดการอย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นไปตามสิ่งที่พืชเขาต้องการในระยะเวลาของการพัฒนาณนเวลานั้นด้วยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทกท่านสวัสดีครับ